สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเหมือนเคยครับ <laughs> วันนี้มีเหตุการณ์ในบ้านของ ไม่ใช่บ้านเรานะครับ อยู่ ฝั่งเมียนมาฝั่งนู้นครับ คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวและส่งกระทบถึง ประเทศไทยของเราทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน เกือบทั่วประเทศคือเรารับรู้แรง ได้เกือบทั่วประเทศโดยเฉพาะในเมืองใหญ่เช่น ที่กรุงเทพมีผลเสียหายหนักก็ทางเพจ บ้านสวนอรพันธ์ก็แสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียและก็ขออวยพร ให้ผู้ที่ยังติดอยู่ในซากตึก มีชีวิตรอดปลอดภัยแล้วก็ให้ ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานกู้ภัย ในขณะนี้นะครับ ขณะที่กำลัง มาพูดคุยวันนี้ก็มีเหตุการณ์อะไรที่มันน่าตื่นเต้นเกือบทั้งวันทำให้ผมเกือบจะ คือจะทำคลิปแบบสั้นๆวันนี้สักคลิปหนึ่งดีไหมก็เลยตัดสินใจทำเลยดีกว่า ก็คือเป็น คลิปก่อนเกมครับคือคลิปก่อนเกมนัดที่ 3สำหรับอาทิตย์นี้ครับ สำหรับฟุตบอล ไทยสมัครเล่นเซมิโปรลีก 2024 ถึง 2025 ในโซนภาคเหนือ ก็ต้องบอกเหมือนเดิมว่าผมจะมาพูดคุยเฉพาะแค่โซนในทางด้านภาคเหนือเท่านั้นนะครับ ก็ นัดนี้เป็นแมตช์ที่ 3 ครับ matchday ที่ 3 ก็ความเข้มข้นก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วครับ เพราะว่าแต่ละทีมมีการทำคะแนนแล้วก็การ เรียกอะไรอันดับ คือจะเข้มข้นขึ้นเพราะว่าเตะแค่ 7 นัด ซึ่งทั้ง 7 นัดนี่ถ้าทีมไหนเก็บแต้มได้เยอะ ที่สุด1อันดับแรกคือได้เลื่อนชั้นไปไทยลีก 3 เลยครับ ตอนแรกผมเข้าใจผิดนึกว่าไปคัดเลือกอีกที ก็คือได้ความรู้มาแล้วว่าเป็นได้แชมป์แล้วก็ไปเล่นไทยลีก 3 ในโซนภาคของแต่ละภาคอีกก็คือ ไทยลีก 3 ก็จะแบ่งเป็นภาคอีกเหมือนไทยลีกเซมิโปรครับ ก็สำหรับนัดที่ 3 วันนี้นะครับ อันดับแรกก็ขอไปพูดถึง อันดับตารางคะแนนก่อนครับ อันดับ 1 เป็นเพชรบูรณ์ที่ ฟอร์ม ดุดัน คือฟอร์มฮอตฟอร์มร้อนแรงมากครับ 2 นัดเก็บไป 6 แต้มเต็มครับ ยิงไป 7 ประตูเสีย 1 ประตูก็เป็นทีมนำเป็นอันดับ 1 พร้อมลูกบวก 6 ประตูครับ ทีมอันดับ 2 เป็นทีมเชียงราย TSC ครับ ก็ ชนะ 1 เสมอ 1 ก็มี 4 แต้มครับ อันดับ 3 เป็นทีมพิจิตรครับ ชนะ 1 เสมอ 1 เหมือนกันครับ มี 4 แต้มครับ ต่างกัน คือลูกบวกจะเท่ากัน แต่ว่า เชียงราย TSC จะยิงได้เยอะกว่า ก็ทีมอันดับ 4 เป็นน่านครับ นัดที่แล้วก็ บุกไปชนะมาเก็บ3แต้มมานอกบ้านครับซึ่งเป็นแต้มที่สำคัญทำให้มาอยู่ที่อันดับ4ตอนนี้สำหรับน่าน FC ครับ แล้วก็อันดับ5ก็จะเป็นนครแม่สายครับเก็บเสมอไป2นัดก็มี2คะแนนครับแล้วก็นวมินทร์ก็มี นัดที่แล้วไปพลาดท่า ให้กับน่านที่บุกไปเยือนก็ทำให้มีแค่แต้มเดียวครับแล้วก็ปากน้ำโพนัดที่แล้ว กระเตื้องขึ้นมาหน่อยครับเสมอ ได้ผลเสมอมาก็ทำให้เก็บไป1แต้มส่วนอันดับสุดท้ายครับอินดี้วิเชียรครับก็2นัดแพ้ไปทั้ง2นัดก็ยังไม่มีคะแนนครับก็รอไปลุ้นว่าโปรแกรมนัดที่3นี้จะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วเพราะว่า ก็คืออะไรนะ ก็เกือบถึงครึ่งของการแข่งขันแล้วครับก็3นัดแรกก็ผลตารางคะแนนก็เป็นอย่างนี้มาดูโปรแกรมการแข่งขันนะครับ วันนี้ผม <laughs> จะบอกว่าขอเป็นสั้นๆคลิปสั้นๆแล้วกัน ส่วนการวิเคราะห์เกมผมก็ยอมรับว่าข้อมูลน้อยมากครับก็แบ่งเป็น คือในสัปดาห์นี้หลังจากตารางคะแนนออกมาแบบนี้ก็ทำให้เห็นว่าเกม2วันนี้จะแตกต่างกันเลยก็คือเกมในวันเสาร์เป็นทีมจ่าฝูงหรือหัวตารางคะแนนแข่งกันพบกันเองด้วย และทีมวันอาทิตย์เป็นทีมที่ระดับอยู่ล่าง ก็คือ4อันดับสุดท้าย มาเจอกันเองแล้วก็คะแนนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างเกมวันเสาร์ เพราะว่าวันเสาร์เกม หัวตารางมาเจอกันเองทั้ง2คู่ วันอาทิตย์ ทีมกลางตารางทีมท้ายตารางเจอกันเอง2คู่ ก็ไปดูว่ามีใครเจอใครบ้างครับเกมในวันอาทิตย์ที่29มีนา พูดผิดวันเสาร์ที่29มีนาคมนี้นะครับคู่แรกก็ น่านครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงครับเพชรบูรณ์ยูไนเต็ดครับก็คู่นี้ จะมีผลต่อตารางคะแนนมากถ้าทีมไหนเก็บได้3แต้ม หรือมีแต้มก็จะยังเกาะกลุ่มเป็นนำเป็นจ่าฝูงต่อไปครับก็นัดนี้น่านกำลังใจน่าจะดีหลังจากนัดที่แล้วบุกไปเยือนนวมินทร์และไปเก็บ3แต้มนอกบ้านมาได้ ก็ถือว่าเป็นแต้มที่ใหญ่และนัดนี้ด้วยความที่มั่นใจก็ คือ ผมว่าน่าจะเป็นเกมที่สูสีเพราะว่าฟอร์มกำลังขึ้นมาแต่ว่ามาเจอทีมที่กำลังฟอร์มฮอตสุดๆอย่างเพชรบูรณ์ยูไนเต็ดซึ่ง เก็บมา6แต้มไม่พลาดสักคะแนนเดียวแล้วก็มีลูกได้เสียที่เยอะ ก็ ไปลุ้นกันต่อไปครับว่าคู่แรกนี้ผลจะออกมาเช่นไรคู่ที่2ครับ คู่นี้จะ เปิด คู่แรกโทษทีครับคู่แรกจะเปิดที่จะเตะกันที่สนามอบจ.ของที่น่านครับ แล้วก็คู่ที่2ครับพิจิตร ยูไนเต็ดครับก็จะเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของเชียงราย TSC ครับซึ่งนัดนี้ อันดับ2อันดับ3เจอกันนะครับก็ จะเปิดบ้านที่สนามพิจิตรสเตเดียมก็ นัดที่แล้วหลังจากพิจิตร ก็คือแทบจะพับสนามเล่นฝั่งเดียวโดยตัวผู้เล่นคือมีทีมชาติแล้วก็มีตัวต่างประเทศมาเล่นให้ด้วยฟอร์มเหนือกว่าเยอะ แต่ว่าไม่สามารถจะทำประตูได้และก็เกือบโดนหมัดน็อกท้ายเกมแต่ก็ยังเก็บแต้ม1แต้มมาได้ก็นัดนี้พิจิตรก็จะมี4แต้ม เจอกับเชียงราย TSC ที่รองจากฝูงตัวนี้ก็มี4แต้มเหมือนกันครับซึ่งคู่นี้ ผลแพ้ชนะมีผลมากสำหรับการ ลุ้นแชมป์ในช่วงบั้นปลายของเกมนะครับเพราะว่า จะสูสีกันมากเพราะว่าเตะแค่7นัดแล้วก็ฟอร์มตอนนี้ก็คือ ยังไม่ห่างกันเยอะก็ยังสูสีมากผมจึงบอกว่าเกมในวันเสาร์เป็นเกมที่สำคัญของแมตช์ที่3สำหรับ อาทิตย์นี้นะครับ มาดูในเกมวันอาทิตย์บ้างครับเกมวันอาทิตย์บ้างก็จะเป็น นครแม่สายครับเปิดบ้านรับปากน้ำโพครับที่อบต.เชียงรายครับ ก็นครแม่สายนะครับตอนนี้ก็มี2แต้มครับ ส่วนปากน้ำโพก็มี1แต้มก็ยังตัดทีมจากโซนล่างไม่ได้ครับเพราะว่าแข่ง7นัดอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าบอลคือในบอลระดับสมัครเล่น ตัวผู้เล่นก็เหมือนที่เรารู้กันก็จะมีบอลเดินสายมากบอลเด็กเยาวชนในจังหวัดตัวเก่าในจังหวัด ถ้าจังหวัดไหนมีโรงเรียนวิทยาลัยที่เป็นของโรงเรียนกีฬาก็จะได้เปรียบเยอะนิดหนึ่งครับก็ ยังคะแนนยังไม่ขาดเสียทีเดียวส่วนคู่สุดท้ายครับอินดี้วิเชียรครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของนวมินทร์ครับ ทีมบ๊วยของตารางอินดี้วิเชียรจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนวมินทร์ รอไปลุ้นว่าอินดี้จะทำแต้มแรกของตัวเองได้หรือเปล่าก็นัดนี้ผมจะไปดูที่สนามด้วยครับเพราะว่า ไม่ได้เดินทางไปเชียร์เพชรบูรณ์ที่ขึ้นไปทางเหนือทางน่านเพราะมันไกลเกินไปสำหรับผมครับ400เกือบ400กว่ากิโลครับก็ยังไม่ไหวผมก็ยังไม่คุ้นทางด้วยก็เพิ่งมาอยู่เพชรบูรณ์ในไม่กี่ปีครับก็นัดนี้ขอไปดูอินดี้วิเชียรที่ สนามนี้ก็อยู่ตรงหน้าองค์พระใหญ่ครับสนามเพชรบูรณ์ยูไนเต็ดเขาอยู่หลังองค์พระใหญ่ซึ่งอยู่ใกล้กันมากไม่ถึงครึ่งกิโลครับ สองทีมนี้ก็ใช้สนามใกล้กัน อินดี้วิเชียรก็จะเปิดสนามที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติสาขาเพชรบูรณ์เป็นสนามเหย้าของตัวเองครับก็อย่าลืมพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ไปให้กำลังใจทีมเพชรบูรณ์อีกทีมหนึ่งนะครับ ก็โปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็รอไปดูกันว่านัดที่3นี้ผลที่เรียกผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรแล้วก็รูปร่าง ตารางคะแนน ใครจะขึ้นนำหรือจะนำต่อหรือจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเดี๋ยวหลังเกมผมจะ มาลงให้อีกสักคลิปหนึ่งส่วน ก็คือ ระหว่างเกมระหว่างเพชรบูรณ์กับน่านเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าผมไม่ได้เดินทางไปดูด้วยตนเองผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะทำเกมของอินดี้วิเชียรเปิดบ้านรับนวมินทร์หรือเปล่าก็รอติดตามในวันอาทิตย์คือถ้าผมทำคลิปก็จะออกมาวันจันทร์มันก็จะตรงกับสรุปนัดที่3พอดีก็ กำลังชั่งใจอยู่เพราะว่าส่วนมากผมจะทำให้ทีมเพชรบูรณ์ยูไนเต็ดเป็นหลักเพราะว่าเราสถาปนาเป็น FC เขาแล้วแต่ว่าในเมื่อทีมในบ้านอีกทีมหนึ่งครับอินดี้วิเชียรผมก็อยากจะทำคลิปเพราะว่าอย่างน้อยก็คือให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วกันเพราะว่าผมหาดูคลิปใน YouTube ไม่ค่อนข้างจะ คือยังไม่มีใครทำส่วนมากจะเป็นไลฟ์สดระหว่างเกมมากกว่าส่วนวิเคราะห์เจาะเกมรับรองว่าน้อยมากครับผมก็มาทำโดยที่ยังไม่มีความรู้อะไรแต่ผมก็จะนำเสนอแค่โปรแกรมการแข่งขันแต่ละนัดและตารางคะแนนแค่นั้นเองก็อย่าลืม ติดตามกันเหมือนเดิมครับเพจบ้านสวนอรพันธ์ครับเพจ เล็กๆที่ ตอนนี้ก็เริ่มมาทำกีฬาบ้างและส่วนมากผมจะเน้นการเกษตรแล้วก็เรื่องทั่วๆไปเกี่ยวกับดำรงชีวิตประจำวันการลาออกจากงานประจำมาอยู่ที่บ้านสวนครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพจเหมือนเดิมครับเราคือผม คือพยายามจะทำคลิป ที่ดีที่สุดครับตามงบประมาณที่ผมมีก็แล้วกันนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมากที่รับชมครับผม